เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้า Honda Accord สวยๆนะครับผม รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็น Accord ปี 03 นะครับผม G7 นะครับ 2.4 ตัวท๊อปครับผม ราคา 159,000 บาทครับคันนี้ เป็นรถมือ 3 เท่านั้นนะครับผม ไมล์เพียงแค่ 260,000 กว่าๆเท่านั้นนะครับผม รถไม่เคยใช้แก๊สนะครับ ภาษีพฤษภา 65 เลยนะครับผม มีเครื่องเสียงแน่นๆนะครับ ตู้สวยๆ เครื่องยนต์ 2,400 cc นะครับ เดินเรียบนิ่งพร้อมใช้เลยนะครับผม เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มนะครับ ไม่มีกระตุกความร้อนปกติช่วงล่างดี ยางดอกหนานิ่มนะครับ ภายในก็สวยสะอาดเลยนะครับผม เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม กรอบแคปล่าทั้งคันเลยนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับผม กระจกขึ้นลงครบทุกบานนะครับ สีสันสวยเงางามนะครับผม อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ รถไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับผม เล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ ใครหารถรุ่นนี้ใช้อยู่รับรองไม่เสียเวลาผมพิกัดดูรถอยู่ที่สนามหลวง 2 นะครับผม ทวีวัฒนากรุงเทพนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามไปที่เจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อโฆษณาเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับผม เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ